จริงๆมันเป็นอาการบาดเจ็บที่อยู่ที่สมุทรปราการ แล้วก็เกมนั้นเป็นเกมที่เจอราชบุรีครับประมาณครึ่งชั่วโมงแรกอะไรเงี้ยผมก็ได้รับการปะทะกับนักเตะราชบุรี แต่เขาก็ไม่ได้แกล้งไม่ได้อะไรเงี้ยก็เป็นตัวเราเองด้วยที่ไม่ได้ระมัดระวังตัว แล้วก็บวกกับการฝืนเล่นต่อด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่เคยเจ็บหนักมา เราก็คิดว่ามันไม่ส่งผลกระทบต่อ ภายภาคหน้าอะไรเงี้ยพอเราลงไปเล่นแล้วมันฝืนไม่ไหวเงี้ยพอเราได้เช็คอาการแล้วก็ผล MRI เงี้ยก็คือหมอนรองกระดูกเข่าฉีก ก็เลยต้องรับการผ่าตัด เพราะว่าหมอแนะนำว่าให้ผ่าตัดแล้วมันจะมีโอกาสที่ว่ากลับมามันจะได้ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ คิดอย่างเดียวเลยคืออยากจะกลับมาเล่นให้ฟุตบอลให้ได้เร็วที่สุด ก็คือเราก็ฟังคำแนะนำจากหมอก็ หมอก็แนะนำให้ผ่าในตอนนั้นก็พัก2อาทิตย์แล้วก็ฟื้นฟู แล้วก็ผ่าเสร็จก็ กายภาพบำบัดอะไรเงี้ยทั่วไปก็ทำให้เราได้แข็งแกร่งหรือว่าเพิ่ม body ข้างบนด้วยหรือด้วยช่วงที่แบบว่าเราผอมเราอะไรเงี้ยครับ
หลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือ